มาแลที่หาดใหญ่กันบางเห็นว่าเข้มข้นไม่แพ้กันเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการเลือกสวในระดับอำเภอของอำเภอหาดใหญ่นะคะก็คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะว่าที่นี่เนี่ยถือว่ามีผู้สมัครมากที่สุดของจังหวัดสงขลาจำนวนถึงสองร้อยห้าสิบหกคนค่ะ ที่ศูนย์กีฬาและสุขภาพมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งก็เป็นสถานที่เลือกสวระดับอำเภอของอำเภอหาดใหญ่นะคะคึกคักไปด้วยผู้สมัครทางยี่สิบกลุ่มอาชีพเดินทางมารอกันตั้งแต่หัวเช้าเลยก่อนตีแปดและก็ที่นี่ก็ยังเป็นจุดที่มีผู้สมัครมากที่สุดของจังหวัดสงขลาด้วยจำนวนถึงสองร้อยหกสิบสามคนกลุ่มที่มีการสมัครมากที่สุดก็คือกลุ่มที่สิบห้าผู้สูงอายุผู้พิการจำนวนห้าสิบเอ็ดคนขณะเดียวกันก็มีผู้สมัครจำนวนเซกลุ่มที่สมัครไม่ถึงห้าคนซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะเข้าสู่ในการเลือกในรอบที่สองทันทีโดยไม่ต้องเลือกในรอบแรกสำหรับอำเภอหาดใหญ่นะคะเดิมก็มีผู้สมัครทั้งสิ้นเนี่ยสองร้อยหกสิบสามคนแล้วก็จากการตรวจสอบคุณสมบัติก็พบว่ามีเจ็ดคนที่ขาดคุณสมบัติแล้วก็เข้าข่ายลักษณะต้องห้ามก็เลยทำให้เหลือผู้สมัครเพียงสองร้อยห้าสิบหกคนโดยกลุ่มสิบห้าก็คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการสมัครเข้ารับเลือกมากที่สุดก็คือจำนวนห้าสิบเอ็ดคนขณะที่ภาพรวมทางจังหวัดก็มีผู้สมัครจากยี่สิบกลุ่มอาชีพจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คนไม่ผ่านคุณสมบัติเจ็ดสิบเก้าคนในจำนวนนี้เนี่ยได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลจำนวนห้าคนค่ะ
ส่วนสื่อมวลชนและผู้สังเกตการณ์รวมถึงผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปในห้องประชุมค่ะ โดยสามารถติดตามบรรยากาศการเลือกได้ผ่านทางโทรทัศน์วงจรปิด เพื่อจะให้เป็นไปตามระเบียบที่ทางคกตกำหนดนะคะ ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยก็เป็นการเลือกในรอบที่สองซึ่งเขามีการจับฉลากแบ่งซ้ายแล้วก็ทำการเลือกแบบควายให้เลือกผู้สมัครกลุ่มละสามคน เพื่อจะเข้าสู่การเลือกในระดับจังหวัดที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ โดยสงขลาเนี่ยก็จะใช้หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นสถานที่ในการเลือกสวระดับจังหวัดนั่นเองค่ะ
ส่วนในช่วงบ่ายหรือว่านะคะพี่ส้มโอคะก็เป็นการเลือกในรอบสองค่ะเป็นการเลือกกลุ่มเอิญหรือว่าเลือกแบบควายอย่างที่พี่ส้มโอบอกเดี๋ยวจะมีการจับฉลากแบ่งซ้ายทั้งยี่สิบกลุ่มอาชีพออกเป็นเส้ซ้ายค่ะซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะส่งตัวแทนมาจับฉลากว่ากลุ่มของตัวเองนั้นเนี่ยจะอยู่ซ้ายไหนแต่ละซ้ายก็จะมีจำนวนไม่เกินห้ากลุ่มแต่ว่าต้องไม่น้อยกว่าสามกลุ่มค่ะ
จ้ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จากนั้นผู้สมัครก็จะทำการอ่าทำการเลือกกลุ่มอื่นที่อยู่ในซ้ายเดียวกันแต่ว่าไม่สามารถเลือกตนเองได้หรือว่าคนอื่นที่อยู่ในซ้ายตัวเองได้ซึ่งผู้สมัครที่ได้คะแนนสูงสุดสามคนในแต่ละกลุ่มก็จะผ่านเข้าสู่การคัดเลือกในระดับจังหวัดต่อไปค่ะซึ่งแหลกว่านี้นะคะผู้สมัครสวของอำเภอหาดใหญ่จำนวนสอง ร้อยห้าสิบหก คนเนี่ยก็มาลงทะเบียนคัดเลือกครบทุกคนผ่านเข้าสู่ระดับจังหวัดทั้งสิ้นเนี่ยห้าสิบห้าคนไม่ครบหกสิบคนนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยมีผู้สมัครจำนวนสองคนกลุ่มที่สิบสองกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมและแล้วก็กลุ่มและก็สิบสามกลุ่มอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารการพัฒนานวัตกรรมสมัครกลุ่มละหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ การคัดเลือกก็แล้วเสร็จในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น แล้วก็จะมีการติดประกาศผู้ผ่านข่าวสู่ระดับจังหวัดณที่ว่าการอำเภอค่ะ โดยผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปแลรายละเอียดกันได้นั่นเองค่ะ นี่เป็นบรรยากาศการเลือกสวระดับอำเภอนะคะ
อืม
ของอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งของหาดใหญ่เนี่ยก็ใช้ศูนย์สุขภาพและกีฬาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นสถานที่ในการเลือก
อืม
แล้วก็อำเภอหาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่มีผู้สมัครมากที่สุดของจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม